ทำไมถุงถึงใช้หูหิ้วไม่ใช้มือหิ้วอ๋อ สวัสดีค่ะ นี่พิงกี้ ดูโชว์กล้องหน่อย อีมองกล้องด้วย เอ้ยอย่าเพิ่งไปก่อนเล่นก่อน อยู่ด้วยกันกันอ๋อไม่ เป็นไรเลย หืม กดอะไร กอดด้วย อ๋อกดไป ขอโทษ ปล่อยสิปล่อยเสื้ออ่ะ จะเอาเหรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาสักครู่ เงาคุยกัน <laughs> สกบบอกพี่เดี๋ยวต่อยกันเปล่า หืม พิงกี้กับมามิงใครน่ารักกว่ากันครับ มันก็คนละแบบปะ <laughs> ผัดไทยสีชมพูเปล่าแล้วอะบ้าไม่ใช่ ทำไมคลิปผัดไทยสีชมพูจังเราอะอะไรเปล่าที่ทำวันนั้นวันไหนคะวันที่หนูทำหรือวันที่พี่มามิงทำสีม่วงตกกระป๋องแล้วตอนนี้ต้องสีชมพูเท่านั้นอ๋ออะไรเนี่ย ที่พี่มามิงทำใช่ไหมที่พี่มามิงทำพี่มามิงใส่พริกอะหนูก็ชิมได้นิดๆหน่อยๆคือแบบมันเผ็ดไง แต่ก็อร่อย มาเดี๋ยว
ตื่นเต้นทำผัดไทยครั้งแรก ไม่เคยทำเลยมาก่อน
พ่อ
เฮ้ยยังไม่ไป
ยัง
เยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่ได้ตีไข่นะ
หอมมากน่ากิน
ไหน งงปะแก
ไปเรื่อยๆ
เขาเรียกว่าอะไร
วีอ่ะ สุวี ไม่ใช่สุวีมันกลางกันเลยนะต้มวะ
คือเลยนะ
ยัง
ทำไมมันเมื่อยมือจัง
จริงเหรอ วิหนูผัดนี่
จริงเหรอสุดยอดไปเลยอะ
ใช่ตอนเท่าเองไง
แขนแบบแข็งแรง
ตอนเท่าเองไงตอนเท่าเองนะคะอย่าง แต่ที่เราก็จะมาเป็นผัดกระป๋อง
เฮ้ยมันทำไม่ยากเลยเนาะ
ใช่ทำไม่ยากแต่ยากตรงแบบสูตรความลับ
เออจริง
ใช่
มันจะอร่อยไม่อร่อย
ใส่ใจต้องใส่ใจด้วย
เอ้ย
สีมันไม่เท่ากัน
โอ้สุดยอด อย่างโปอะ สีไม่เท่ากันดูยังไงอะเหมือนกันขนาดนี้
นี่หอมทำให้หอม
นี่สูตรแบบที่บ้านเลยเหรอ
ใช่
นี่
นี่นะ
เป็นพี่ก็รู้สูตรแล้วดิ
ตายแล้วเป็นลูกสะใภ้
แต่ว่าสอนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่มันกินไม่ได้ปะ
กินได้ไม่เป็นไรกินได้
โหกินให้หมดนะครับเนี่ยรักผักจริงๆ
คนิ้งชอบกินนี่
ใช่ชอบกินกุ้ยช่าย เราชอบอะไรเหมือนกันเลยอ่ะ
อยากมา
ตกใจหมดเลยคนิ้งไหล่แกแปลกๆป้าแบบว่าคือแบบเอ๊ะเอ๊ะไหล่เบี้ยวเหรอ ยังไงแบบว่าไหล่กระแทกจอเหรอกระแทกใจไงเอาไว้ก็ตกใจหมด แกอายุเท่าไหร่นะไม่รู้ปีนี้จะ17ค่ะตอนนี้16อยู่แล้วก็กำลังจะกลายเป็นเพื่อนแชมพู ใช่เพราะแชมพูกำลังจะ16จะกลายเป็นเพื่อนแชมพูอีก ในอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือนนะ แชมพูไม่เรียกพี่คณิงแล้วแน่ๆฮะเพื่อนพู แบบไม่เป็นน้อง ไม่กี่วันปะแกใช่อีกไม่กี่วันก็จะกลายเป็นเพื่อนแชมพูแล้วเพื่อนนิ้งเป็นเพื่อนกันแล้วชอบเพื่อนภู <laughs> เพื่อนแชมเพื่อนแชม คอสเป็นโคนันเลยไม่ไหวมั้งโคนันแบบตัวเล็กอะ ต้องคอสเป็นชิริจิแต่ก็ตัวสูงไม่ถึงอีก ส่วนสูงไม่เกี่ยวขอได้หมดอ๋อ หนูใส่เดียวได้หมด <laughs> ทำไมถุงถึงใช้หูหิ้วไม่ใช้มือหิ้วอ๋อ แล้วทำไม เก้าอี้ถึงนั่งได้คะ มันเหมือนกันปะทำไมเก้าอี้ถึงนั่งได้ รู้สึกงง <laughs> ทำให้งงมาก็งงกลับไง หยวนหยวนเหยาเหยา เขาต้องใช้คำว่าอะไรนะ เหยาเหยา ใช่ไหม หยวนหยวนเออหยวนน่ะถูกแล้ว คำตะตุ่มสั่นเป็นยังไงอะ เหยาเหยาคืออะไร <laughs> ไม่รู้อะก็หยวนหยวนเหยาเหยา เจ้าเจ้าเออใช่เจ้าเออก็ว่าหยวนหยวนมันไม่ใช่หยวนหยวนมันคือการแบบเอออะไรแบบเนี้ย มันต้องเจ้าใช่ใช่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつ。